สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินเอวามาแล้ว วันนี้มีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนของแอดมินเอง ประสบมากับตัวเลยค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ เธอเล่าให้ฟังแบบขนหัวลุก แอดมินก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ พิมพ์เล่าว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงนั้นเธอทำงานเป็นกะกลางคืน และต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียวเป็นประจำ เส้นทางที่ใช้ก็คือถนนเลียบดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ หลายคนอาจจะรู้จักกันดี พิมพ์บอกว่าปกติก็ไม่มีอะไร แต่คืนนั้นมันแปลกมากๆ คืนนั้น พิมพ์รู้สึกเหมือนมีคนมองตามตลอดทาง ทั้งที่ถนนมันเปลี่ยวมาก แทบจะไม่มีรถสัญจรเลย ตอนแรกก็คิดว่าคิดไปเอง แต่ความรู้สึกมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองมาจากความมืดข้างทาง พอขี่ไปถึงช่วงที่เป็นโค้งเปลี่ยวๆ พิมพ์ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งตามมาข้างหลัง เธอได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังวิ่ง เสียงฝีเท้าถี่ๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พิมพ์กลัวมาก เลยบิดคันเร่งสุดชีวิต แต่เหมือนยิ่งเร่งเครื่อง เสียงนั้นก็ยิ่งใกล้เข้ามา พิมพ์หันไปมองข้างหลังแวบนึง เห็นเป็นเงาดำเงาดำสูงๆ วิ่งตามมาติดๆ เธอแทบกรี๊ดออกมา แต่ก็พยายามตั้งสติประคองรถให้ดีที่สุด แต่แล้ว เธอก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นมือเย็นมาจับที่ไหล่ ตอนนั้นเองที่พิมพ์หมดสติไปเลย พอรู้สึกตัวอีกที พิมพ์ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง มอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ไม่ไกล ร่างกายเจ็บไปหมด จำได้ลางๆว่ามีคนมาช่วยไว้ แต่หลังจากนั้นพิมพ์ก็ฝันร้ายทุกคืน ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาซีดเซียว ผมยาวรุงรัง จ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาอาฆาต หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานก็มีข่าวว่าพบศพผู้หญิงถูกฆาตกรรมในพงหญ้าข้างทางบนถนนดอยสะเก็ด สภาพศพเน่าเปื่อยมาก คาดว่าเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว ซึ่งลักษณะศพตรงกับลักษณะที่พิมพ์เห็นในฝันทุกอย่าง พิมพ์เชื่อว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นตามเธอมา เพราะคืนนั้น เธออาจจะขับรถผ่านที่เกิดเหตุพอดี และวิญญาณต้องการให้เธอช่วยบอกเรื่องราวให้คนอื่นรู้ พิมพ์เล่าว่าหลังจากที่ข่าวออกไป เธอก็ไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้น และตั้งแต่นั้นมา เธอก็ไม่เคยฝันร้ายอีกเลย แต่ก็ไม่กล้าที่จะขี่รถผ่านเส้นทางนั้นอีกเลยตลอดชีวิต พิมพ์เตือนว่าถ้าใครที่ต้องเดินทางคนเดียวตอนกลางคืน ก็ให้ระมัดระวังตัวมากๆ อย่าประมาท เพราะบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะกำลังจ้องมองเราอยู่ก็ได้ค่ะ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีเลยค่ะว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง ใครที่เคยมีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ก็มาแชร์ให้ฟังบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินเอวาด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องหน้า บายบายค่ะ